ได้รับพัสดุเมื่อสักครู่นี้นะคะ ไหน 71562เนาะฟรี
ใช่ใช่
อ่ะฟรีเธอหมุนให้พี่หน่อย พี่ไอ้นี่หน่อย เมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ J&T เอามาส่งให้ มีกล้องวงจรปิดพนักงานถือเข้ามาส่งอยู่นะคะ อันนี้เนี่ยรู้สึกว่าเราจะแจ้งไปและทั้งส่งคลิปวิดีโอให้ดูด้วยว่าเป็นการประกอบยังไง และแจ้งไปด้วยว่าใส่แล้วก็ใช้งานไม่ได้ แจ้งมาทางเราอะนะคะ ยังคือยืนยันตลอดว่ายังไงก็ใส่ไม่ได้ค่ะ แล้วก็แจ้งไปว่าคุณใส่ผิดนะคะ ตามรูปที่ส่งมาก็คือใส่ผิดนะคะ สลับท่อนเอาท่อนกลางมาใส่กับฐาน แล้วเอาฐาน แล้วเอาตัวที่ต้องต่อฐานขึ้นไปใส่เป็นตัวกลางมันไม่ได้นะคะ เดี๋ยวดูของก่อนนะฟรีว่าครบมาไหมอะแดปเตอร์โอเค เธอเอาตัวไฟออกก่อนแป๊บหนึ่งอะแดปเตอร์โอเค ฐานตัวจับมือถืออะฟรี ตัวจับมือถืออะไรมีมาแค่นี้
นี่มี
มีไหม
มี
โอเค ฐาน เอา อันนั้นอะไร รีโมท โอเค รีโมทครบ อันนี้ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมใส่ผิด เนี่ยเห็นไหมเนี่ยคือทำแบบผิดๆมาเนี่ย อันเนี้ยอันนี้
อันนี้รู
อันนี้เป็นรูเพราะว่าหมุนแน่น เนี่ยดูได้เลยเพราะว่าเกลียว
โอ้
คุณใส่เกลียวเข้าไปในรอบแรก ใส่เกลียวเข้าไป หมุนขั้วเข้าไปปุ๊บเนี่ย แล้วพอคุณถอดออกมา เกลียวติดกับขั้วตัวนี้ออกมา เดี๋ยวเธอดูขั้วนี้ก่อนว่าขั้วอันนี้เป็นน่าจะตัวกลางป่ะฟีอ๋อ อันนี้เป็นฐาน เนี่ย อันนี้เป็นท่อนกลาง อันนี้เป็นท่อนกลางถูกต้อง แล้วคุณเอาท่อนกลางไปต่อกับฐาน เธอเอาฐานออกมาให้พี่ดูก่อนฟรี พี่จะได้พูดในคลิป วางข้างล่างเลยนะ ไม่เป็นไร หรือวางตรงไหนดี วางตรงไหน
ทำไมมัน
แกะไง เนี่ย อันนี้คือแกะนะ เนี่ย อันนี้คือแกะออกไปนะ อ่ะ อันนี้ทำให้แน่นได้ไม่เป็นไร ใช้งานไม่เป็นแถมใส่วิดีโอไปให้แล้วก็ ตัวที่มีสายตัวนี้ค่ะ ตัวที่จะต้องเอาสายลงเราบอกคุณไปแล้วว่าจะต้องอยู่กับฐาน แต่คุณบอกว่าใส่ไม่ได้ ใส่ไม่ได้เพราะอะไร เพราะคุณเอาตัวท่อนกลางตัวนี้ ท่อนกลางจะมีไอตัวเกลียวตัวนี้ค่ะ ที่เราบอกว่าปรับขึ้นลงได้เนี่ย คุณเอาไปใส่กับฐาน ที่คุณใส่ไม่ได้เพราะมันไม่มีเกลียวเห็นไหมคะ เพราะอันเนี้ยคุณเอาเกลียวตัวเนี้ย ใส่แน่น ใส่แน่นจนคุณหมุนตัวนี้ออกมาจนเกลียวติดออกมา แต่อันนี้มันเอาออกได้ แต่มันก็จะเอาออกยากนิดนึง เพราะคุณใส่แน่นเกินไป
มันแน่นไปแล้ว
แล้วเวลาคุณหมุนออกมา มันก็ติดออกมา คุณจึงถึงเอาไอ้ตัวท่อนเนี่ยที่ต้องถ่ายใส่ฐานเนี่ย คุณใส่ลงไปไม่ได้ เราแจ้งคุณไปแล้ว แต่คุณไม่ฟัง กดขอคืนเงินแล้วส่งของมา คู่มือมีให้นะคะ คู่มือมีให้ว่าท่อนไหนเป็นท่อนไหน แถมส่งวิดีโอไปให้ด้วย โอเคฟรีเดี๋ยวเอาเกลียวออกนิดนึง
ออกยากเลย
มันจะเอาออกยาก เรามีครีมใช่ไหม
ครีมผมกลัวจะเป็นรอย
ไม่เป็นไร เอาอีกท่อนหนึ่งมาจ้ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาอีกท่อนหนึ่งมาลองให้ดูนะ เพราะเหมือนกันนะคะ แค่ตอนนี้เนี่ย แค่เอาเกลียวตรงนี้ออกมา ใส่กลับไปที่ฐานนะคะ แล้วเอาท่อนที่จะต้องติดกับฐานเนี่ย ใส่ไปที่เกลียวกับฐาน ก็คือใช้งานได้เลยอ่ะฟรีเร็วนิดนึงนะ วิดีโอมันวิ่ง พี่ไม่พอดไว้ อันนี้พนักงานของเราเอาเกลียวมาติดให้ดูนะคะ ว่าเกลียวมันจะต้องติดกับตัวแป้นกับตัวฐานแบบนี้ ฉะนั้นเนี่ยให้คุณเอาท่อนที่เป็นท่อนต่อสายเนี่ย มันมีคู่มือให้อยู่เนี่ย หรือว่าเราส่งวิดีโอให้คุณดูเนี่ย ติดไปกับตัวฐาน แต่คุณจะต้องสอดสายก่อนนะคะ ให้สายออกตรงปลายนั้นก่อนนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ย ถอดเกลียวออกก็คือใส่ข้างบนตรงนี้ได้เลยนะคะ เนี่ยแค่ถอดเกลียวตรงนี้ออกปุ๊บ ใส่ข้างบนตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้ปรับสูงต่ำ ฟรีเธอจับไว้นิดนึงจ้ะ ตอนนี้เนี่ยที่ปัญหาคือเขาเอาท่อนนี้ไปต่อที่ฐาน ฐานมีเกลียวและเขาหมุนแน่นเกินไปและเขาหมุนจนเอาเกลียวออกมา ตัวนี้เดี๋ยวเราจะเอาเกลียวออกให้นะคะ แล้วตัวนี้คือท่อนที่สอง เราสามารถที่จะปรับสูงต่ำได้จากนั้นเนี่ย คุณก็เอาตัวนี้สายตัวนี้ ออกจากฟรีเธอรอก่อน เอาสายตัวนี้ออกจากตัวนี้ โดยที่คุณไม่ควรที่จะเอาออกฟรีเธอเปิดกล่องใหม่อยู่ข้างล่างมีไหม
ไม่มีเลยครับ
ไม่มี เพราะว่าคานบนเนี่ยสายจะต้องอยู่กับตัวนี้นะคะ สายจะต้องสอดอยู่ในนี้ ไม่มีใครเขาเอาออกนะคะ คุณไม่ควรเอาออกนะคะ เพราะมันสอดยาก เพราะมันเป็นคานที่เป็นตัวยูตัวเนี้ยค่ะ คุณไม่ควรเอาออกเลยนะคะ ระบบไม่ควรที่จะให้คือคนใช้งานไม่เป็นหรืออะไรควรที่จะสอบถามก่อนนะคะ แล้วไม่ควรที่จะแกะอะไรออกจากอะไร เราแจ้งไปแล้ว ไม่ควรที่จะแกะตัวไหนออกจากตัวไหนเลยด้วยซ้ำนะคะ อันนั้นอะไร ตัวใหม่เนาะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าตัวไฟกับตัวฐานมันติดกันยังไง เนี่ยค่ะ ฐานกับไฟจะต้องติดกันแบบนี้ คุณไม่ควรเอาออก เพราะว่าคานบนเป็นตัวยูมันสอดยาก มันติดกันแบบนี้มา ไม่ว่าจะชุดไหนมันจะติดกันแบบนี้ไปถึงมือลูกค้านะคะ เนี่ยค่ะ แล้วกิฟก็จะอยู่ตรงนี้เขาจะสอดไว้ตรงนี้ให้ เนี่ยค่ะ เวลาคุณส่งของกลับคืนมา แล้วคุณก็ส่งมาแบบเนี้ย ส่งมาแบบที่คุณจะต้องถอดทุกอย่างออกจากกัน อันนั้นเหมือนกันเราเห็นในรูปที่คุณถ่ายเข้ามาก็คือถอดตัวนี้ออกจากท่อนนี้เราก็แจ้งไปแล้วว่าไม่ควรถอด เดี๋ยวเวลาคุณใส่มันก็จะไม่เหมือนเดิมนะคะ ระบบรับผิดชอบให้ร้านด้วยค่ะ แล้วกล่องมาก็มาแบบเยินๆนะคะ เราเอามาขายต่อไม่ได้ถ้าเป็นแบบนี้ ต้องรับผิดชอบ แต่ถ้าให้เราส่งคืนเราสามารถที่จะสอดให้ได้ แต่ถ้าคุณทำอีกคุณอาจจะสอดเองไม่ได้นะคะ สอดเองไม่เป็น แต่ไม่ควรที่จะเอาสายหรืออะไรแกะออกจากกัน ไม่ควรที่จะเอาอะไรแกะออกจากกันเลย ด้วยซ้ำนะคะ ไม่ควรเลย วิธีใช้งานใช้ง่ายมาก แต่คุณแจ้งว่าใช้ไม่ได้เพราะคุณใช้ผิดค่ะ โอเค